ไปรษณีย์ไทยใส่ใจทุกความต้องการของผู้ใช้บริการนะคะ ไม่ว่าจะส่งน้อยหรือส่งมาก พี่ไปรษณีย์ก็มารับฝากถึงบ้านค่ะ ได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมสำหรับบริการ Pick Up Service รับฝากถึงบ้าน แค่ทักไลน์ at thailandpost นัดเวลากับพี่ไปรษณีย์ Pick Up ทุกวัน ส่ง EMS ได้ทุกวัน และไปรษณีย์ไทยยังร่วมกับบริษัท Smart Service and Management จำกัดในเครือ AP Thailand ให้บริการ Pick Up Service รับสิ่งของให้กับผู้ที่พักอาศัยในคอนโดมิเนียม หมู่บ้านในเครือ AP ผ่านแอป Smart World ในการขนส่งสินค้า พัสดุ เอกสารต่างๆ นอกจากช่วยอำนวยความสะดวกแล้ว ยังช่วยลดการพบปะผู้คน ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้อีกด้วยค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งเรื่องดีๆ ในเรื่องดีที่หมอชิตค่ะ